เรื่องของประสิทธิภาพวัคซีนกันสักหน่อยนะคะมีรายงานที่น่าสนใจนะคะ CNBC ได้รวบรวมมานะคะเกี่ยวกับประเทศต่างๆนะคะที่เขามีการฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะโดยข้อมูลนี้เป็นรายงานพิเศษนะคะ CNBC เนี่ยเขาไปจัดทำข้อมูลนะคะที่เกี่ยวข้องกับประเทศที่มีอัตราการฉีดวัคซีนระดับสูงนะคะแล้วก็พบว่าอัตราผู้ติดเชื้อใหม่รายสัปดาห์เนี่ยมากกว่า หนึ่งพัน คนต่อประชากร หนึ่ง ล้านคนนะคะซึ่งเขาใช้ข้อมูลจาก Our World in Data จนถึงวันที่หกกรกฎาคมนะคะซึ่งก็พบว่าถ้าไปดูแล้วเนี่ยมี สามสิบหก ประเทศที่เข้าเงื่อนไขดังกล่าวคือมีผู้ติดเชื้อใหม่มากกว่า หนึ่งพัน คนใน หนึ่ง ล้านคนนะคะก็คือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะซีเซล ชิลี อังกฤษ อุรุกวัย แล้วก็มองโกเลียนะคะซึ่ง หก ประเทศนี้ถ้าไปดูจะพบว่ามีเพียงแค่สหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษเท่านั้นค่ะที่ไม่ได้ใช้วัคซีนจากจีนนะคะที่เป็นวัคซีนหลักนอกนั้น ห้า ประเทศล้วนใช้วัคซีนจากจีนทั้งสิ้นถามว่าเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมดูเส้นสีแดงนะคะที่อยู่ล่างสุดนี่คือเส้นของสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษค่ะเป็นเส้นเดียวเลยนะคะที่พบอัตราการติดเชื้อใหม่นะคะของประชากรเนี่ยอยู่ระดับต่ำมากนะคะเมื่อเทียบกับประเทศอื่นนะคะที่อัตราการติดเชื้อใหม่ค่อนข้างสูงแม้ว่าจะมีการฉีดวัคซีนไปแล้วถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรแล้วนั่นก็เห็นว่า ห้า ประเทศที่มีอัตราการติดเชื้อใหม่เพิ่มสูงขึ้นนั้นล้วนใช้วัคซีนที่มาจากจีนเป็นหลักอันนี้เป็นรายงานของทาง CNBC นะคะอย่างเช่นมองโกเลียค่ะ มองโกเลียเนี่ยนะคะมีรายงานว่ารับวัคซีนซิโนฟาร์ม สองล้านสามแสนโดสมากกว่าวัคซีนสปุตนิกวีของทางรัสเซีย แปดหมื่น โดสแล้วก็ไฟเซอร์ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน โดสนะคะมองโกเลียคือสีน้ำเงินที่อยู่ด้านล่างจริงๆก็ถือว่าระดับการติดเชื้อไม่ได้สูงมากนักนะคะในขณะที่ชิลีค่ะถ้าคุณผู้ชมดูชิลีสีเหลืองๆเนี่ยนะคะจะเห็นว่าเขาใช้ซิโนแวค สิบหกจุดแปด ล้านโดสไฟเซอร์ สามจุดเก้า ล้านโดสแล้วก็ ยู เอ อี แล้วก็ซีเซลเนี่ยใช้วัคซีนของซิโนฟาร์มเป็นหลักก่อนที่ไม่กี่เดือนต่อมาจะมีวัคซีนอื่นเข้ามาเสริมนะคะขณะที่อุรุกวัยนะคะเขาใช้สองวัคซีนหลักควบคู่กันก็คือซิโนแวคกับไฟเซอร์นะคะซึ่งก็ต้องยอมรับนะคะว่ามีหลายประเทศนะคะที่มีอัตราการติดเชื้อใหม่เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะอย่างเช่นทางอุรุกวัยนะคะกับทางด้านของซีเซลเป็นต้นขณะที่เมื่อเทียบกับสหราชอาณาจักรค่ะอังกฤษเองนะคะที่อยู่ด้านล่างสีแดงเนี่ยนะคะพบว่ารัฐบาลอนุมัติใช้วัคซีนหลายยี่ห้อค่ะไม่ว่าจะเป็นโมเดอร์นาแอสตราเซเนกาไฟเซอร์แล้วก็จอห์นสันแอนด์จอห์นสันอัตราการติดเชื้อใหม่ลดลงอย่างมากจนกระทั่งเดือนมิถุนายนนะคะพอเดือนกรกฎาคมเนี่ยแหละค่ะที่เราเห็นกราฟเริ่มผงกหัวขึ้นมาก็เพราะว่านั่นมาจากสายพันธุ์เดลต้าไปดูกราฟที่สองกันค่ะแสดงให้เห็นถึงอัตราการฉีดวัคซีนของประเทศที่มีอัตราการติดเชื้อของผู้ติดเชื้อใหม่รายสัปดาห์สูงพอสมควรนะคะซึ่งพบว่าอัตราการฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะเมื่อประเมินจากผู้ได้รับวัคซีนแล้วอย่างน้อยหนึ่งเข็ม ยู เอ อี นะคะ ถือว่ามีอัตราการฉีดวัคซีน เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซีเซล เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ชิลี หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ อังกฤษ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ อุรุกวัย หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มองโกเลีย หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ถ้าเราไปดูข้อมูลตรงนี้ค่ะ ข้อมูลตรงนี้นะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือการ approve นะคะว่าในแง่ของตัววัคซีนเนี่ยนะคะแต่ละประเทศนะคะหรือว่าแต่ละแบรนด์เนี่ยเป็นอย่างไรนะคะซึ่งก็พบนะคะว่าข้อมูลข้างต้นเนี่ยนะคะเขาเป็นการศึกษาในเฟสที่ สามของบริษัทนะคะแล้วก็พบว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยวัคซีนแต่ละชนิดนะคะก็ถือว่ามีประสิทธิภาพที่อาจจะแตกต่างกันนะคะโดยเฉพาะในมิติของการต่อต้านหรือว่าสามารถทัดทานกับไวรัสกลายพันธุ์ได้แต่ก็ยังไม่สามารถสรุปได้ชัดเจนนะคะว่าอัตราการระบาดของประเทศที่มีวัคซีนจากจีนเป็นหลักมาจากประสิทธิภาพของวัคซีนเพราะว่าต้องยอมรับนะคะว่าการแพร่กระจายของตัวโควิด สิบเก้า เนี่ยมีหลายปัจจัยมาเกี่ยวข้องรวมถึงเรื่องของการกลายพันธุ์ของไวรัสได้นะคะแต่สิ่งที่พอสรุปได้คือวัคซีนเพียงอย่างเดียวไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนักระบาดวิทยาระบุด้วยนะคะว่านานาประเทศไม่ควรหยุดหรือว่ายกเลิกการใช้วัคซีนจากจีนย้ำนะคะไม่ควรหยุดหรือยกเลิกการใช้วัคซีนจากจีนค่ะโดยเฉพาะสถานการณ์ที่ supply วัคซีนขาดแคลนนะคะในประเทศที่เป็นประเทศยากจนและประเทศรายได้ปานกลางค่ะไม่สามารถแข่งขันกับประเทศพัฒนาแล้วอย่างสหรัฐได้รวมถึงในยุโรปด้วยดังนั้นนะคะการมีวัคซีนให้ฉีดเพื่อลดความเสี่ยงของการเสียชีวิตดีกว่าไม่มีเลยดังนั้นหลายฝ่ายนะคะเรียกร้องให้ประเทศร่ำรวยเนี่ยแบ่งความช่วยเหลือให้ประเทศที่กำลังพัฒนาให้เข้าถึงวัคซีนได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน ขณะเดียวกันค่ะสิ่งที่เราต้องจับตาดูนะคะก็คือบริษัทผู้ผลิตวัคซีนชั้นนำอย่างไฟเซอร์แล้วก็ ไบโอเอ็นเทค ค่ะออกมาประกาศนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าวัคซีนล็อตแรกอาจจะไม่เพียงพอแล้วนะคะเขามีการพัฒนานะคะสำหรับวัคซีนกระตุ้นภูมิเพื่อต่อกรกับไวรัสกลายพันธุ์โดยเฉพาะสายพันธุ์เดลต้าขึ้นมาโดยเฉพาะเลยค่ะเนื่องจากว่าสายพันธุ์ดังกล่าวกลายเป็นสายพันธุ์ที่มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วนะคะรวมถึงในสหรัฐอเมริกาที่มีการพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นถึงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่รายงานไปเมื่อสักครู่นี้แล้วก็ถือว่าเป็นสายพันธุ์หลักที่ตอนนี้หลายประเทศกำลังกังวลเพราะว่ามีผู้ติดเชื้อใหม่ที่มาจากสายพันธุ์นี้เป็นจำนวนมากโดยไฟเซอร์และ ไบโอเอ็นเทค ระบุนะคะว่าแม้ทางบริษัทจะเชื่อว่าเข็มสามที่เพิ่มเติมจากการฉีดสองเข็มในปัจจุบันจะมีศักยภาพเพียงพอต่อการรับมือสายพันธุ์ต่างๆได้แต่ว่าบริษัทไม่อาจจะนิ่งนอนใจได้นะคะแล้วก็ต้องเฝ้าระวังสถานการณ์ต่อเนื่องรวมถึงต้องพยายามพัฒนาวัคซีนให้อัปเดตแล้วก็ต่อกรกับเจ้าไวรัสที่กลายพันธุ์ได้อย่างไรก็ตามข้อมูลข้างต้นนะคะก็มีการรายงานการวิเคราะห์การศึกษาเฟสที่สามด้วยนะคะซึ่งไฟเซอร์ว่าเชื่อว่านะคะยังไงก็ตามเนี่ยใน หกถึงสิบสอง เดือนข้างหน้า หลังจากฉีดครบสองเข็มเรียบร้อยแล้วต้องมีการกระตุ้นภูมินะคะโดยการทดสอบคลินิกเนี่ยก็ยืนยันสมมติฐานนี้อย่างรวดเร็วที่สุดเนี่ยเราจะได้เห็นผลกันในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ด้วยนะคะซึ่งเราก็คงต้องจับตากันนะคะว่าตอนนี้เองเนี่ยเราจะสามารถอยู่ร่วมกับโควิดนะคะให้ปลอดภัยมากขึ้นได้อย่างไรท่ามกลางสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงไม่ใช่เฉพาะบ้านเราแต่ว่าทั่วโลกนั่นเองค่ะ